มูลนิธิตำรวจชี้แจงธัญญ่าถูกมิจฉาชีพหลอกขายบัตรมวย จากกรณีที่นักร้องลูกทุ่งสาวธัญญ่าอาร์สยามนะคะได้ถูกชาย2คนค่ะสวมชุดตำรวจนอกเครื่องแบบขับรถมาหาถึงหน้าบ้านอ้างตัวนะคะว่าเป็นตำรวจแล้วก็ขอให้เธอช่วยซื้อบัตรมวยการกุศลค่ะซึ่งทางตำรวจจัดขึ้นเพื่อระดมทุนช่วยเหลือเด็กกำพร้าในมูลนิธินะคะโดยบัตรเนี่ยราคาใบละ 2,000 บาทและยังบอกอีกว่าหากซื้อถึง5ใบจะได้ขึ้นโลโก้ข้างเวทีมวยด้วยค่ะจนในที่สุดค่ะคุณธัญญ่าได้ตัดสินใจนะคะซื้อบัตรไป1ใบแต่ต่อมาค่ะมีคนในไลฟ์สดแจ้งนะคะว่าชาย2รายนี้ค่ะเป็นมิจฉาชีพเธอจึงรีบโทรตรวจสอบกับทางช่องดังที่มีโลโก้ในบัตรค่ะก่อนยอมรับนะคะว่าโดนหลอกค่ะล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ค่ะมูลนิธิตำรวจไทยนานาชาตินะคะได้ออกแถลงการชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวโดยระบุค่ะว่าชี้แจงการจัดกิจกรรมการแข่งขันชกมวยไทยนะคะการกุศลตามที่มีข่าวในช่องทางสื่อต่างๆเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการกุศลค่ะการแข่งขันมวยไทยค่ะการแข่งขันชกมวยไทยศึกมวยดีวิถีไทยซึ่งมูลนิธิตำรวจไทยนานาชาติได้จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายน ปี 2568 นะคะณสนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศว่าได้มีมิจฉาชีพอ้างหลอกจำหน่ายบัตรเชิญเข้าชมกิจกรรมชกมวยการกุศลนั้นค่ะมูลนิธินะคะขอเรียนชี้แจงค่ะว่ากิจกรรมดังกล่าวเป็นกิจกรรมซึ่งมูลนิธินะคะได้ขอความอนุเคราะห์รับการสนับสนุนการจัดร่วมกับทางผู้จัดการแข่งขันมวยไทยศึกมวยดีวิถีไทยและสนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศจริงค่ะและมูลนิธิได้มีเจ้าหน้าที่งานประชาสัมพันธ์ของมูลนิธิออกประชาสัมพันธ์และขอรับการอนุเคราะห์สนับสนุนจากผู้ประกอบการบริษัทห้างร้านต่างๆและได้ตรวจสอบแล้วขอรับรองว่าบุคคลที่ปรากฏในภาพข่าวเป็นเจ้าหน้าที่งานประชาสัมพันธ์ของมูลนิธิซึ่งแต่งกายด้วยกางเกงทรงสุภาพสีดำและเสื้อโปโลสีกรมท่าซึ่งเป็นยูนิฟอร์มของมูลนิธิจริงไม่ใช่มิจฉาชีพแต่อย่างใดทั้งนี้นะคะมูลนิธิต้องขออภัยเป็นอย่างสูงหากมีความคลาดเคลื่อนทางการสื่อสารทำให้เกิดความเข้าใจผิดค่ะอย่างไรก็ตามนะคะการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของมูลนิธิขอให้เป็นไปตามแต่การพิจารณาและเห็นสมควรของผู้ให้การสนับสนุนเท่านั้นขอขอบคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ท่านยาอยู่อะไรไม่มาอยู่บนเนาะ ร้อยเอ็ด มันมวยอันนี้ที่ของไอ้ อันนี้เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับผมเข้าไปดูใน งานได้ ผมว่าเป็น หน้าที่แหละ มีงาน